สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับป่วนแก้มป่องค่ะมันพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็พามาขึ้นภูเด้อจ้ะทุกคน พามาเฮ็ดบุญจ้ะ อันนี้อยู่ที่วัดภูตะเภาทองนะคะเนาะ อำเภอหนองวัวซอค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ อาจจะสั้นแน่เด้อค่ะ เพราะว่า <laughs> ย่างขึ้นมาทางภูเนาะค่ะเนาะ เมื่อยแล้วค่ะพี่น้อง ตรงนี้นะคะข้างหน้านะคะจะเป็น สระโบก ราณี เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะคะเนาะ นี่ค่ะ จะมีพญานาคสองตัวเนาะคะเนาะเดี๋ยว สิพาเข้าไปเบิ่งเพิ่นสิพ่นน้ำอยู่แบบนี้จ้ะ อยู่บริเวณผาหิน ตรงขึ้นไปข้างเทิงก็สิมีอัน ถ้ำฤาษีค่ะ เขาเจ้าก็มาเที่ยว นี่เลยนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งอีกค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ทางเทิงก็สิเป็นถ้ำฤาษีเด้อค่ะเด้ออันนี้จะเป็น พระยามุจลินนาคราชเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิพ่นน้ำอยู่จั่งซั้น เดี๋ยวป่วนสิพายางขึ้นไปเบิ่งบริเวณนี้มีแต่หิน อยู่ทั้งภูเด้อจ้ะ มีแต่หินก้อนใหญ่ๆเลย เฮาก็ย่างเรียบร้อยแล้วเฮาค่อยถ่ายเนาะค่ะเนาะ ไหว้ขอพรอิหยังเรียบร้อยแล้ว ค่อยมาถ่ายให้ทุกคนได้ชมกัน จะประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ นี่ เข้าไปข้างในก็สิเป็นถ้ำฤาษี ขึ้นไปข้างในก็สิเป็นหม่อง หม่องบนาผาเนาะค่ะเนาะ สวยงามด้วยค่ะอยู่กับธรรมชาตินะคะทุกคน มีแต่หินก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อยู่ที่อำเภอหนองบัวซอจังหวัดอุดรธานีนะคะ นี่ค่ะทุกคนค่ะทางลง <laughs> เขาเจ้าลงเบิดแล้ว เหลือแค่เราที่ยังไม่ลง นี่ค่ะ บรรยากาศสวยงามฝั่งทางผุนสิมีต้นตะเคียนเจ้าแม่ตะเคียนอยู่เด้อค่ะเด้อ แต่อาจจะไม่ได้พาไปนะคะ นี่ให้เบิ่งไกลๆเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ สิมีแต่หินก้อนใหญ่ๆ อันนี้ก็เป็นทางลงไปข้างล่าง โปะหัวให้เปียงเตะ ข้างล่างก็สิเป็นหม่องนั่งเซาเมื่อยสำหรับนักท่องเที่ยวเด้อค่ะ ช่วงนี้ก็โควิดก็บ่ค่อยมีคนหลายปานใด ตรงนี้ก็เป็นหม่องไหว้พระไหว้เจ้า เอ่อปูหินยกนะคะเนาะบูชาขอพรนะคะ ได้นะคะสำหรับแบบ ไอ ความเชื่อเนาะทางพญานาคเนาะ คนที่มีความเชื่อนะคะ ข้างล่างนะคะก็จะเป็นการสร้างและก็การบูชาดอกไม้ธูปเทียนค่ะ โอ้โอ้พี่น้อง มือตุลูดลงนี่บ่ไหวเนี่ย <laughs> สำหรับตรงนี้นะคะเป็น หินภูตะเภาทองนะคะ ที่มาของชื่อวัดเนาะค่ะเนาะถ้าเพิ่นว่าถ้ารอดหมองนี้ได้ก็สิ เฮ็ดให้แบบตามความเชื่อก็คือประสบผลสำเร็จทุกอย่างนะคะ ประสบผลสำเร็จทุกอย่างในชีวิตเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ บริเวณ ข้างล่างก็สิบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ลงไปอีกจักหน่อยก็สิมีการขาย ไอ้โชครางวัลเสี่ยงดวงเสี่ยงทายเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับตรงนี้ก็สิเป็นศาลาเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ศาลาเนาะค่ะเนาะข้างในจะเป็นไม้ค่ะ สวยงามมากเลยเนาะค่ะเนาะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ อันนี้บริเวณภายนอก นอกศาลานอกกุฏิเพิ่น กล้องสั่นขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะเฮาสิพาไปเบิ่งกัน จุดนั่งพักเมื่อยสำหรับนักท่องเที่ยวเนาะ อยู่ที่อำเภอหนองวัวซอนะคะ เดี๋ยวสิพาย่างไป คนกับมาเรื่อยอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่หลายปานใดเนาะ ทยอยทยอยมาค่ะ ทยอยทยอยมานะคะสำหรับนักท่องเที่ยว รถกำลังหลั่งไหลเข้ามา มองนั้นเป็นหมองขายของค่ะ ขายน้ำดื่มขาย พวกฉลากกินแบ่งสำหรับคนมักเสี่ยงโชคเนาะ นี่ คลิปนี้มาสั้นๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องป่วนแก้มป่องด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ